นี่นะครับท่านผู้ชมครับ นี่เป็นตัวที่ว่าเขาเป็นดักแด้แล้วนะ ก็สวัสดีท่านผู้ชม นะครับ ก็วันนี้พบกันแล้วนะครับ กับช่องคืนถิ่นวิถีใต้ครับผม เดี๋ยวคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชม มาชมหลนนะครับ หนอนหลน หลนนี่คือเป็นชื่อเรียก เป็นชื่อภาษาถิ่นนะครับ ภาษาถิ่นก็คือ ในท้องถิ่นเขาเรียกกันแบบนี้นะครับ ก็เขาว่าหลนมันลงมากนะครับ ที่ปากพนัง เห็นว่าหลนมันลงมาก ถึงเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเขาหากันแบบไหน นี่นะ เห็นมีคนเลยนะครับ เดี๋ยวลองมาดูครับผมว่าเขาหากันแบบไหนนะครับ ได้เป็นโลเลย นี่โลเท่าไหร่ครับ นี่เขาขาย
มันก็ขาย ตัวนี้ก็ขายโล 1,200 มั่ง 1,000 มั่ง
อ๋อ โล 1,200 เป็นพันเลยนะครับ ในข้อดูที่เป็นดักแด้ได้ไหม พอดีไม่เคยเห็นเลยแหละ คนไกลๆ นะ
ไอ้นี่แบบนี้หมายถึง
<laughs> เดี๋ยวผมไม่ถูกจับ <laughs> เดี๋ยวนะครับนะ ผมไม่ถูกจับ <laughs> นี่ อันนี้คือมันเป็นดักแด้หรือว่ามันกำลังจะเป็นดักแด้
ไอ้นี่มันกำลังเป็นดักแด้ มันจะเป็นดักแด้นี่ ดักแด้นี่
ครับผม หลนนะครับ ผมเคยกินนะครับ ตอนเด็กๆ แต่ว่าไม่เคยหา <laughs> เดี๋ยวก็ดูก็จะเป็นดักแด้วะ <laughs> เป็นตัวนั้นไม่ ถึงเป็นตัวแบบมันกินได้กันนะครับ
ครับ เป็นตัวอะไรกิโล
อ๋อ
เป็นไม้แป้งเลย ไม้แป้ง
อ๋อ
ถ้าเป็นดักแด้แล้วมันกินมันเป็นจาน
อ๋อ ครับ ครับ ถึงฝั่งนู้นก็เห็นคนหาหอยกันเต็มเลย
ครับ
ครับ เดี๋ยวขอจับเป็นตัวดักแด้ให้คนเลย นี่นะครับท่านผู้ชมครับ นี่เป็นตัวที่ว่าเขาเป็นดักแด้แล้วนะ หลนครับผม ลงตามป่า เขาเรียกป่าโกงกางเลยนะ
ครับ ป่าชายเลน
ป่าชายเลนครับผม โอเคครับผม นี่ตัวหลนนะครับ ตัวนอนหลน <laughs> โอเค ตัวนี้นอนนิ่งเลยครับผม <laughs> เดี๋ยวให้น้าก็ขอบคุณมากๆ ที่ว่าให้ถ่ายคลิปให้ชมนะครับ เต็มเลยครับผม <laughs> โอเค ขอบคุณมากครับผม <laughs> นี่ยังไปหาต่อไหม
ครับ ไป
อ๋อ ถึงเขาได้กันหลายวันแล้วครับ
ครับ หลายวันเลย วันเป็นอาทิตย์เลยว่ากัน
ได้หมดเลยในที่แบบนี้นะ
มันมา มันลงเป็นหย่อม
อ๋อ
หย่อมเดียว
ครับผม ครับผม
มันกลับไปลงไปเรื่อยแล้วเลย วันนี้มันเริ่มจากที่นี่
ครับ ครับ โอเคขอบคุณมากครับผม <laughs> คนลูกนิดหนึ่งครับผมเพราะว่าเป็นนอนล้นนะ <laughs> ตัวที่ยังไม่เป็นดักแด้ที่นี่ ครับก็ตัวที่ยังไม่เป็นดักแด้ที่ก็เป็นนอนนะครับ <laughs> น่ากลัวไม่สู้จับครับผม พอดีผมเป็นคน ที่ว่าไม่เชิงกับว่ากลัวนอนนะครับแต่ว่ารู้สึกว่าคนลูกนิดนึงครับ <laughs> ก็เดี๋ยวถ้าบรรยากาศให้ชมอีกสักนิดหนึ่งครับผมคลิปนี้นะครับมาชมนอนล้นครับผม นี่ครับกำลังเดินปลากำลังเดินออกมาคนหนึ่ง ได้มากไหมปลา ได้หน่อยก็ได้กันไล่วันเลนวะ
ก็ได้วันเราเพิ่งมา
อ๋อครับผม ไม่ได้สักสี่พัดเลย
ได้แต่ปีพัก
<laughs> นี่ก็ดูดิครับ นี่ครับกองปลายังได้ก็ถือว่าได้อยู่ครับผม
นะ
<laughs> ครับขอบคุณมากนะครับครับ
อ้าว
ครับเนี่ยชาวบ้านก็เริ่มกลับแล้วครับผมเพราะว่าเห็นว่าช่วงนี้ก็เริ่มน้อยแล้วนะ เริ่มน้อยแล้วครับผม เห็นว่าได้มาเป็น3-4 วันเลยใช่ไหมป้า
ก็ได้เป็นอาทิตย์เดียว
เป็นอาทิตย์แล้วนะ ไม่เคยเห็นกันพอดีคนถึงกันเลยมาทำคลิปชมผมก็เคยกินตอนเด็กๆแต่ว่าในยูนี่ก็ไม่ได้กินนานเลย <laughs> ครับผมนี่อยู่แถวๆนี้เลยครับ
อยู่ ชายลี่รักไม่
อ๋อครับผมครับผม ตึงยังมีหลายจุดเลยไหมที่เขาห้ามตอนนี้ว่าแถวนี้แถวเดียว อ๋อโอเคครับผม ครับครับ ครับก็ท่านผู้ชมสังเกตดูนะครับที่ตอนตุ้มหรือว่า ตอนโกงกลางไม่ใช่ตอนโกงกลางนะครับเป็นป่าตุ้มนะครับ ล้นจะชอบกินใบตุ้ม มันจะที่ว่าเห็นเป็นยืนใต้นั่นคือมันกินใบหมดเลยนะครับ ชาวบ้านก็ได้มาหากินนะครับคือ เป็นอาหารที่ว่าพิสดารทางนิดหนึ่งแต่ว่าคือวัฒนธรรมการกินก็คือ เขากินกันมานานแล้วนะครับ มีนายอีกหนึ่งคนออกมาครับเดี๋ยวลองชมดูนะครับว่าเขาได้มาเยอะไหม ได้มากไหมครับ เลยใจได้อยู่นะ <laughs> ไม่ถึงเลย
เอาไว้นะเต็ม เอาไหม
ตายเลย ต้องรับกรรม
ได้ละที่ตรงนี้
นี่น่าว่าคนใจไม่กล้าก็น่าจะไม่สู้ห้านะเพราะว่ามันมีตัวแก้กันใช่
ตัวแกกันตัวอ่อนนั่น
ไม่แบบมันบอกกันจากอ่อน
<laughs> ครับนู่นครับข้างในกล้องโฟกัสไหมครับอ๋อนี่โฟกัสเลยนะครับ <laughs> เขาเรียกนอนล้นเลยนะ
นี่มาทางยึดแต่ว่าก็เป็นรอยก็รอยแต่ว่า
เพิ่งได้ข้าวว่าเขาได้กันมาก ช่วงวันก่อนก็ได้ห้อยกันจังเนี่ยเดี๋ยวใจคนตรงนู้นตีก็ได้ห้อยกันได้เต็มเลย
แต่ว่ายังไม่อยู่ไหนมันปากของ
ครับ
แต่ว่ายัง
เราไม่ได้มาแค่บ้านหนึ่ง
นู่นนะเขาเดี๋ยวใจผมไปใต้คลิปมาเลย
อย่างนั้นเลยใช่ไหม
ครับคนยังเป็นเอาคลิปเลยเด็กเดียว จังที่ว่า
เฮ้ยได้นี่
ที่ก่อทั้งที่หน้าโกด
โอ้ยสองลูก
จังคนเล็กเดียว
รู้ถือว่าโอ้ยมันกับว่าไอ้โตไอ้ด้วยไอ้โต๊ะที่ว่ามันก็ได้หมูปลาไปเลยว่าก็ได้หนากัน
ไอ้ตายเลี้ยวๆน่ะ
ครับครับ
มันอยู่ไปว่าไหน
จังมันมี
มันกับรูที่พับกัน
มีเป็นห้อยได้คนเดียวห้อยกาบซึ่งอาทีนี้ห้อยว่านเอาได้เต็มนี่ก็ได้เล็กเดียว
โอ้ยวันนี้นั้นนะ
ครับจัง
ก็เปิดน้ำนี่มันขึ้นมันดีขึ้นแล้วกันนะ
ครับ
ไว้ว่ากัน
หลายวันแล้วนี่ขึ้นแล้ว
ครับผม
เราไม่ใช่รู้
จังคนตรงนู้น
มา
เล็กแต่ว่า
กินได้ในห้องนั้น
ปานว่าเล็กว่า
มาเนี่ยก็ใกล้รู้ละกันหรอกก็ใกล้รู้เป็นระบาดกัน
เล็กเสื้อน คนเป็นร้อย นี่ครับ
มันเป็นร้อยรองรู้ยาวครับ
กำลังจะเดินทางกลับกันแล้วนะครับเพราะว่าเข้ามาตั้งแต่เล็กเช้านะครับ
โอเคนะ
นี่มาเล็กตอนเช้าเลยเลยครับนี่
ครับมายาวมาก
ครับผม <laughs> ครับครับโอเคครับผมขอบคุณมากครับ หนึ่งปลาครับปลาได้ครับผมนี่
เนี่ยนี่ครับหนึ่งคนครับรถออก
หลายคนเลยนะ
เรากันสามคน
นี่ต้องทำกัน
ไอ้คนเป็นอย่างนี้ไอ้นู้นอย่างไรคนอย่างไรคนนู้น
ครับ
ได้พอกัน
เดี๋ยวผมเซี่ยวตัวเย้ <laughs> โอเค <laughs> อันกินได้ไหมแบบนั้นไม่ได้เลยนะ
โอ้เรา
มันติด มันติดหนังมันติดหนัง
เออเนี่ย บายบางที
แต่จะเอาความไม่
ผมไหม
ถึงเอาใบอันแบบมันกินกันเลยแบบนั้นเลยนะ
นั่นบางคนก็ไปตุ้มเลยนี่นี่ไม่ใจไอ้นี่ก็
ครับ
อันนี้มันโน่เลย
มันกินแต่ใบตุ้มอย่างเดียว
มีตุ้มอย่างนี้
แก๊งกันนอนเล่นนี่นะ โอเคครับขอบคุณมากครับผม ครับครับครับก็นี่ก็เป็นบรรยากาศของ คนที่มาล้นนะครับแต่ไม่ได้เดินด้วยนะครับเพราะว่า ตัวที่มันยังไม่เป็นดักแด้ที่ก็น่ากลัวอยู่ครับผมเป็นตัวนอนนะครับ ก็คลิปนี้ก็ขอบคุณท่านผู้ชมทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมช่องคืนถิ่นวิถีใต้ครับผมก็เพื่อเป็นกำลังใจก็ฝากท่านผู้ชมที่ยังไม่ได้กดติดตามช่วยกดติดตามช่องคืนถิ่นวิถีใต้ด้วยนะครับผม ขอบคุณมากๆครับ